ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางอีกแล้วนะคะ ดาว วี ไอ พี นั่นเองนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ นะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ คุณ การคำนวณคณิตศาสตร์ของเรานะคะ ให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะ อ่านะ มา กล้องไม่แจ่มอ่านนะครับ ดาว วี ไอ พี นั่นเองนะ วันนี้มีดาวเดียวคือดาว วี ไอ พี นะ ตัววินนะคะ ใครจะวินห้าตัวก็ได้ หรือจะวินสี่ตัว อ่า ใครจะวินนะคะ วินได้นะคะ มา ไปเลยนะคะ ไปเรียนคณิตศาสตร์กันทุกคน อ่าฮะ อ่าฮะ กล้องมันเป็นอย่างงี้ ทำไมเป็นอย่างงี้ เดี๋ยวนะ ขากล้องเอียง แป๊บนึง สามสอง สามหก สามเก้า สองหนึ่ง อืม อืม เดี๋ยว จับสามตัว
มันก็ขยะในกทมแม่งที่จริงน่าจะเดินไปทิ้งสอนอนะแม่งเสือกไปทิ้งเองทั้งที่อ่ะ แต่แต่พี่มันเห็นมันซื้อโค้กนะพี่บอกโอ้ยทำไมไม่ทิ้งนู่นน่ะมันปิดว่าตัวพี่
อืม นี่เลยนะคะสำหรับดาว วี พี แฮ่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก เน้นนะทุกคนนี่เน้นนะคะ นะคะนี่คือเน้น วินสี่ตัววินห้าตัวได้นะคะถ้าจะวินหกตัวก็วินได้แต่ว่าไม่ได้ให้หกตัว ถ้าวินหกตัวก็เอาเจ็ดไปใส่นะทุกคน อ่านี่เลยนะคะ พวกร้อนแล้ว ประมาณนี้เด้อขอให้โชคดีนะทุกคนนะดาว วี ไอ พี ไปแค่สามกับสองก็ได้สามสองสามหกสามเก้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดซื้อสองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ดนะ อ่าสามสองสามหกสามเก้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดซื้อสองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ดอันนี้ก็คือเน้นนะคะเน้นให้นะ อ่าทำไมเน้นสองสามสองสองรอบ งงไหม <laughs> เอาเอาเอาละตามนี้แหละทุกคนเอา ตามนั้นตามนั้นตามนั้นอ่าจริงไหมสามสองสามสองสอง โอเค อ่ะขอให้โชคดีไปเด่นก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ อืม จ้ะ